ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พบกันกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง CB Channel นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกนะครับโปรเน็ตนะครับของเครือข่ายนะครับ TrueMoveH นะครับ มีด้วยกันนะครับ 8 ตัวด้วยกันนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ 2 ในปี 2022 นะครับ และในส่วนของรหัส TrueMoveH นะครับ ผมได้ไปทำการค้นคว้าจากเว็บไซต์ต่างๆ มานะครับ และได้รวบรวมคัดออกมานะครับนำเสนอนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนะครับ 8 ตัวนะครับ และจะมีความเร็วนะครับ ตั้งแต่1 กิกนะครับ มี 1 กิกนะครับ มี 2 กิกนะครับ มี 5 กิกนะครับ และมี 10 กิกนะครับ และสูงสุดจะอยู่ที่ 16 กิกกันเลยทีเดียวนะครับ และจะมีระยะการใช้งานนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 วันนะครับ และก็มี 7 วันนะครับ มี 30 วันนะครับ และสูงสุดจะอยู่ที่ 4 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมนะครับ เกี่ยวกับรหัสเน็ตนะครับของค่าย TrueMoveH นะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขก่อนนะครับ ว่าในการสมัครแต่ละครั้งนะครับ ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับ มีอยู่ 3 เงื่อนไขหลักๆนะครับ และเงื่อนไขที่ 1 นะครับ จะต้องเปิดใช้งานซิมนะครับ ขั้นต่ำมาแล้วนะครับ 90 วันนะครับ หรือพูดง่ายๆคือ 3 เดือนนั่นเองนะครับ เงื่อนไขที่ 2 นะครับ จะต้องมีวันใช้งานนะครับ อย่างน้อยนะครับ 1 วันนะครับ ณ วันที่เราสมัครเน็ตนะครับ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ จะต้องเป็นซิมเติมเงินเท่านั้นนะครับสำหรับรายเดือนไม่ได้นะครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมรหัสเน็ตนะครับ TrueMoveH กันนะครับ ผมก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันกับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง CB Channel นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดนะครับ กระผมก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อการศึกษานะครับ เรียนรู้นะครับ เพื่อความต้องการนะครับของท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับมิได้แนะนำใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ หรือมีการใช้ซึ่งส่งผลกระทบนะครับ ให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้เลยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปรับชมกับรหัสนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับของค่าย TrueMoveH นะครับ ตัวที่ 1 กันได้เลยนะครับ กดดอกจัน 900 นะครับ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยนะครับ กดดอกจัน 900 สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นกดโทรออกได้เลยนะครับสำหรับเน็ตตัวที่1นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 2 กันนะครับ สำหรับตัวที่ 2 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจันนะครับ จากนั้นกด 313 นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 550 นะครับ จากนั้นกดดอกจันนะครับ ตามด้วย 313 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ต ของ TrueMoveH ตัวที่ 2 นะครับ จะมีความเร็วนะครับ1กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 3 นะครับ และก็สำหรับตัวที่ 3 นะครับ สำหรับเน็ตตัวที่ 3 นะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ กดดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 4 กันนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 4 นะครับ กด ดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจันตามด้วย 52 สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 52 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 4 ตัวนี้นะครับ จะ เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 7 วันนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 5 กันนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 5 นะครับ อินเทอร์เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน 935 ได้เลยนะครับ จากนั้นกดดอกจันนะครับ ตามด้วย 53 สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 53 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 5 นะครับ จะ เป็นเน็ตความเร็วนะครับ อยู่ที่2กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 30 วันกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 6 กันนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 6 นะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ กดดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ จะ มีความเร็วอยู่ที่ 10 กิกกันเลยนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 30 วันนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 6 นะครับ มาถึงตัวที่ 7 นะครับ ตัวที่ 7 นะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ กดดอกจัน 935 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมได้เลยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่ 7 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ 30 วันนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตตัวสุดท้ายนะครับ สามารถนะครับสมัครได้เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับจะมีนะครับระยะการใช้งานนะครับนานถึง 4 เดือนเลยครับ และจะมีความเร็วถึง 16 กิกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ 8 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ กดดอกจัน 878 นะครับ จากนั้นตามด้วยดอกจัน 88 สี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ กดดอกจัน 878 นะครับ จากนั้นกดดอกจัน 88 สี่เหลี่ยมได้เลยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวสุดท้ายตัวที่ 8 นี้นะครับ จะมีความเร็วอยู่ที่ 16 กิกนะครับ และจะมีระยะการใช้งานนานสูงสุด ถึง 120 วันนะครับ หรือ 4 เดือนนั่นเองนะครับ และก็ต้องอย่าลืมนะครับ สามารถสมัครได้เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับเน็ตตัวนี้นะครับ ระยะการใช้งานก็เยอะพอสมควรทีเดียว แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ลองไปเลือกหาเลือกใช้กันดูนะครับ ว่าตัวไหนนะครับสามารถใช้ได้กับซิมไหนเบอร์ไหนได้บ้างนะครับ แล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ